จ้างคนที่มีสเตาคนตู้ผมก็จ้าง
ฮะ
คนตู้ก็จ้างก็จ้างคนลง เดิน เดี๋ยวรถจอดไว้ห้องบนเนี่ย
เออ ลุงมันฟังเจ้าเหรอรถรถมันสวนตะกี้นี่ เอามาตั้งไหนบ่ One you can park the car over here.
แค่น้ำของแค่นี้
เจ้า เขาก็เตอดีแล้วเนาะลุงหวนเนาะ
ดีจ้ะดีจ้ะ
อันนี้อันเฮ้ยตามอยมันมาเอาอันขุอันนี้ออกฮื้อแล้วแกก็มาฝังฮื้อ ลุงหวนมาแหละรถจะมา
โอ้ลงนี่หน่อยดับนี่ก่ะ
ฮะ
ลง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 
ลบเฉียงหน่อย ลุงกับแกพอๆกันนั่นเนาะ เนี่ยเขาก็ดีดีเปื้อนอ่ะ เพราะเขาได้อันนี้ไงเขาได้เปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่าเอออัน
เออบอกร่อยนะจมูกเดียวอะเตมันได้เปอร์เซ็นต์ได้เงินจ้าเนาะ
อืม อันนี้เขาก็เอาถูกนะเขาก็เอาถูก เขาก็รวมตึงฮะเขาก็ไม่ได้คอเผื่อนะ สามไร่ สวยมาก
สวยแต่ก็
ใช่
นึกว่าเพ
เนี่ยห้าแสนนะเอาเตอะปุดสุดปุด ไข่มะพร้าวข้างนอกดีแต่แต่ของคนจะนัก
ติ๊กจ้างเนี่ยบะไว้ไว้นะ
เอาเข้าไปทางในดิ
ดูนี่นี่หันละ นี่มันสุด
ผ่าถ่ายวิดีโอนะบ่หันกันนี่ จะลงอัน YouTube จะขายตี้ ถ้าบ่มีใครเอาอ่ะลุงหวนอัน เนอะ
นี่บอก
อย่างอย่างที่บ้านเนอะถ้ามีลูกมีหลานหรือว่าใครก็จังอย่างที่เจ้าเจ้าอู้สัจจะวาจามีติเจ้านี่
อันนี้มันนั้นมันสามร้อยมั้งเหรอ
สามให้เจ้า
รวมห้าแสน
เจ้า
หมดนี่นะ
หมดนี่ อ่ะเปิ้นมีหัวมาซ่อมคนเดียวมีฮื้อแล้วเรียบร้อย
ต่อมาได้แล้วอีก
บ่ได้ละบ่ลด
อ้าวเป็นเรียนนี้แหละคนที่เสีย
กูเปิ้นต้องมาจ่ายอันตัวแหมบ่ จะมาเถียงกันนี่เนอะ จะเอากว่าล่ะเออหมื่นห้าเนี่ย
<laughs>
ห้วยห้วยหนองคลองบึง อันนี้มันจะหนีบหอยกะฮะ
เอ๊ะจะมาข้ามไปนะ โอ้ปลาขาว เรียกน้อยหมูเลยเนี่ย
จะเข้าไปอันใกล้ๆหน่อยไปปัว
อืม
เอาอันอันนี้ให้เปิ้ลหน่อย
มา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 
ลุงมาทีหลัง บ่ใจอันนี้บ่ได้เปิ้ลจะกดอันนี้ลง
นี่นี่แหละนี่แหละ <coughs> เนี่ยเนี่ย
เอ๊ะตัวนี้ อู้ยาก
ใช่
นั่นน่ะ เดี๋ยวเจ้าจะเอาอันนี้ลงเออเอาอันนี้ขึ้น เจ้าจะอันกดอันนี้ลง เดี๋ยวเจ้าเนี่ยเนี่ย เออ
หมด
นี่น่ะเออนั่นน่ะ โอ้ขอโทษค่ะ
ดู
ขอโทษ
ดู ตรงนี้ต้อง
มาหายใจ